พร้อมแล้ว
มาผมได้แล้ว
TRESemmé อ่าหนึ่งคะแนนต่อท้ายครับ
ไปไปให้ผมได้ไหมครับ
ไปไหนครับ
ไปขึ้น
ไป คุณคุณไม่รู้ผมผมทำอย่างนี้ไว้รอเลย
โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ
เอาเอาได้อ่าโอเคโอเคโอเค
ชัวร์นะ ชัวร์นะวอนะเอางี้นะพร้อมนะพร้อมแล้ว TRESemmé เอ้ยไม่ยอมไปกับคุณหรอกหยิ่น
เออเขาไม่ไปกับผม
ยังไงดี เออหัวหน้าทีมเจอกันนะเฮ้ยมีแบบทำให้เกิดสับสนเล็กน้อยนะครับพร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้ว TRESemmé ไอ้
เมื่อกี้ delay ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด วิ
โอ้โห
อันนี้เป็นผม อันนี้ถ้าเกิดผมเล่นเนี่ยผมปรับแพ้เลยนะเพราะว่าช้าผมผมจับจับได้
จริงเหรอ เหรอ
คือเหมือนผมเหมือนมือผมอะ control หน้าเขาเลยตอนอย่างเงี้ย
อ่ะ เหรอ เหมือนแบบเราแบบเป็นคน control ทุกอย่าง
จะไปทางไหนแบบ
อ่าฮะ
ไม่ไม่ใช่แค่แบบว่าซ้ายซ้ายขวาคน
เหมือนเหมือนสะกดจิตอะเหมือนสะกดจิตเขาไปแล้วเขาจะทำ
ใช่
โอเคโอเค
ตามเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอ่อนให้
โอเค
เดี๋ยวเพิ่มเพิ่มมุมมุมสี่สิบห้าองศาให้ผมด้วย
อ่า โอ้โหมี
วนเฉียงไปขวาแปดแปดทิศแปดทิศ
มีแบบเฉียงซ้ายเฉียงขวา เอาแค่สี่เถอะเอาแค่สี่เถอะแหมตอนสี่ขั้นตอนก็ไปสิบหกกันเนาะ <laughs> โอเค
แน่จริงคุณก็ให้สองเนี่ย
อ่า
ขึ้นลง
กล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า
เอา ได้ได้อยู่แล้ว
ขึ้นลง
ได้อยู่ได้อยู่แล้ว
เอาแค่ขึ้นลงโอเคแค่ขึ้นลงนะ
ผมได้สองคะแนนเปล่า
อ่าเอาสิกล้าวัดหรือเปล่า
ไม่
<laughs> โอเคพร้อมนะเขาแค่ขึ้นลงนะเขาบอกแค่ขึ้นลงนะ
เอาไง สี่ทิศ
สี่ทิศได้
เอาไงสรุปสรุปยังไงเนี่ย
สี่ทิศเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเอาเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะ
เพราะร้อนแล้ว
พร้อมพร้อมนะ TRESemmé เฮ้ย นี่ไง นี่เฮ้ยเขา
รักษาหน้ารักษาหน้า
สะกดจิต เขาสะกดจิตไว้จริงด้วย
ช่วยช่วย
เออ